สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ บิ๊กโจ๊กเผยวงจรปิด 1 ตัว กำนันนกกดปิดเองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.แถลงความคืบหน้าการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในสำนักงานนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกโดยได้เปิดภาพเริ่มจากเหตุยิงสารวัตรแบงค์แล้วมี3คนอุ้มสารวัตรศิวกรคือสราวุธชนานัทนรงค์หลังจากนำร่างมาแล้วทั้ง3นายนำร่างสารวัตรแบงค์นั่งหน้ารถนอกจากนี้4นายได้เข้าช่วยพันตำรวจโทวสินทร์คือนรงค์สราวุธจตุวิทย์ภัทรรวมมีตำรวจเข้าช่วย5นายสรุปได้ว่ามีตำรวจที่ให้การเท็จเรื่องการเข้าช่วยเหลือ ภายในงานมีอาวุธปืนทั้งตำรวจและพลเรือนโดยนายหน่องพกปืนตั้งแต่ตอนต้นงานและมีนายเด้งพกปืนเข้าคุ้มครองกำนันมีนายต๋องส่งปืนให้ วันนี้ได้ดำเนินคดีกับนายเด้งและนายต๋องเพิ่มเติมทั้งนี้ตำรวจแทบมีอาวุธปืนแต่ไม่มีใครควบคุมคนผิดจึงเข้าข่ายผิดมาตรา 157 สำหรับกล้อง2ตัวเปิดถอดบอร์ดออกมาได้1ตัวไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ 23 สิงหาคมส่วนอีกตัวเวลาเดินมาที่ 10:16 น.ทางพิสูจน์หลักฐานสรุปแล้วกล้องตัวนี้กำนันกดสวิตช์ให้ปิด 10:16 น.ตั้งสมมติฐานว่ามีคนมาเตือนกำนันเรื่องจัดงานเลี้ยงวันนี้มีพยานหลักฐานชัดว่ากำนันเป็นผู้สั่งยิงมีลูกน้องยืน cover ทุกจุดแต่ตำรวจต่างทิ้งหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างเอาตัวรอดขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ